ในช่วงเวลานี้เนี่ยคือมีผู้เล่นใหม่หลายคนนะครับเพิ่งเริ่มเล่น แล้วก็ทางผมนะครับอยากจะออกมาเตือนเรื่องนึงแล้วกัน ถึง quest บางจุดนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทันอ่านแล้วก็กดทำ quest ไปเลย สุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโดนยึดบ้านซะงั้นนะครับโดนยึดบ้านเลยนะตอนนี้เนี่ยมีประมาณ สองสาม คนนะครับทักผมมาแล้ว พวกเขางงนะครับว่ากูไปทำอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจ เออ เอาของไปให้ก็แล้ว ไม่เห็นจะเป็นเพื่อนเลย ไม่เข้าใจสักที มันคืออะไรกันแน่ อย่างน้อยคือวันนี้เนี่ยจะได้มาเป็นอุทาหรณ์ด้วย ให้แก่เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ยังไม่เจอจะได้เข้าใจก่อนนะว่าคุณจะเจอกับอะไร โอเค จุดเริ่มต้นของ quest นะครับจะมาจาก quest ที่มีชื่อว่า Rolling Out the Welcome Wagon นะครับ อันนี้นะ quest นี้จะมีความเป็นไปได้ทั้งหมด สาม เส้นทางด้วยกัน อย่างแรกก็คือ The Cannibal หรือว่าบ้านกินคน อย่างที่สอง บ้านผู้รอดชีวิตที่น่าสมเพช และสุดท้ายก็คือ บ้านผู้รอดชีวิตที่ทำตัวหมาไม่แดกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันนะ จุดที่สามนะครับ ในช่วงที่เพื่อนๆนะครับได้รับ quest มาแล้วเนี่ย จะมีตัวละครจากบ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยโทรมาหาแล้วก็บอกว่า สวัสดี พอดีคือเราเห็นว่าพวกคุณเนี่ยน่าจะมาช่วยเหลือเราได้นะ เพราะงั้นมาหาหน่อยดิ เออ นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยก็จะแบบงงๆหน่อย ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ จู่ๆก็โทรมาหาแล้วก็บอกว่ามีเรื่องให้ช่วย อืม ไม่รู้จักกันเลย เป็นใครก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องไป เมื่อไปถึงแล้ว คนที่เป็นหัวหน้าของที่นั่นเนี่ย เขาจะบอกกับเราว่า เนี่ย เราเพิ่งย้ายเข้าเมืองมา แต่มันกลายเป็นว่าเราหาของใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าบ้านของเพื่อนๆนะครับ ไปกักตุนเสบียงพวกเขาเอาไว้ อืม ไม่มีใช้ ไม่แบ่งด้วย ทำไมไม่แบ่งอ่ะ จุดนี้นะครับ ใครหลายคนอาจจะเข้าใจผิดไปว่า มันก็อาจจะเป็นแค่ เอ็น พี ซี มาขอของธรรมดาแหละมั้ง แล้วก็จบ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย อันนี้คือเราโดนข่มขู่นะ อืม คำว่าขู่เรานะครับ หากเพื่อนๆตอบตกลงไป เราก็ต้องไปตามหาทรัพยากรที่เขาต้องการนะครับ มาถวายให้เขา ไม่ว่าจะเป็นอาหาร วัสดุก่อสร้าง กระสุน ยา น้ำมัน นะครับ ทุกอย่างเลย เราต้องถวายให้ ประมาณ สามสี่ ครั้งด้วยกัน เพราะงั้นไม่แปลกนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยส่งเท่าไหร่ก็ไม่เป็นเพื่อนสักที เพราะว่าคุณโดนด่าอยู่นะครับ มันไม่ได้มาเป็นมิตรนะครับ มันคือมิจฉาชีพแล้วกัน เออ จนสุดท้ายเนี่ยมาถึง quest ที่มีชื่อว่า The Final Offer นะครับ บ้านหลังนั้นจะโทรมาหาเราแล้วก็บอกว่า เอาตรงๆเลยป่ะ เข้าใจง่ายเลยนะ เดี๋ยวให้เวลา สามสิบ นาทีนะ ไปเก็บของซะ แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ ไสหัวไปให้ไกล อย่ามาให้เห็นหน้า ไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือน เออ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย บางคนนะครับยอมทำตามนะ เอ็น พี ซี ที่มาแย่งของทุกอย่างจากเราไปนะครับ ก็จะเข้ามาอาศัยในบ้านเรานี่แหละ เป็นฐานพวกมันนะครับ และเปลี่ยนจากสถานะ neutral กลางๆ เป็นสถานะศัตรูนะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าจบ quest แล้วนะ แล้วถามว่า เราโดนยึดบ้านไปแล้ว สามารถเอาคืนได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ เตรียมปืนแล้วก็ระเบิดไปถล่มซะ ก็จบแล้วครับ ระวังกันด้วยนะ วันหลังอ่ะ